จูคนไทยแต่พูดสำเนียงอินเดียนได้ยังไง คือตอนเด็กนะคะ จูเรียนอังกฤษที่โรงเรียนอินเตอร์กับครูอินเดียหรือไม่ก็ครูฟิลิปปินส์ซึ่งจริงๆแล้วจูก็จำไม่ได้นะคะ ว่าจูอะได้อังกฤษสำเนียงอะไรมานะคะ ด้วยความที่ตอนนั้นนะยังเด็กมาก และจูเรียนไปได้แค่แป๊บเดียวนะคะ อีแม่ก็จับไปเรียนโรงเรียนไทยต่อค่ะ เลยทำให้จูอะลืมภาษาอังกฤษที่จูเรียนไปในตอนนั้น จนกระทั่งมาถึงช่วงมหาลัยค่ะ จูมาตั้งใจเรียนสำเนียงอินเดียน ขอใช้คำว่าเรียนเลยนะคะ กับเพื่อนอินโดนีเซียที่ประเทศจีน เป็นไงทุกคน international ปะจูคนไทยเรียนอังกฤษสำเนียงอินเดีย กับเพื่อนอินโดนีเซียที่มหาลัยของอังกฤษในประเทศจีน ซึ่งเพื่อนอะสอนดีมาก ไม่ได้สอนแค่ Indian accent นะ but it comes with a gesture too แล้วคือปกติสำเนียงจูอะ it's something like this, like a normal accent, not fancy at all, but I have to admit that Indian accent is very fascinating ยะจูรู้สึกว่ามันอะติดหูมากๆ และจูก็ชอบมากๆ This accent is sounding very familiar to me ยะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะตอนเด็กจูเคยเรียนมากับครูด้วยหรือเปล่า พอโตแล้วฟังจากปากเพื่อนอีกที เฮ้ย This is so me ซึ่งเพื่อนอินโดคนนี้นะคะ จริง ๆ แล้วนางอะอังกฤษเก่งมาก นางได้หลายสำเนียงเลยนะคะ ได้ทั้ง British accent, American accent and Indian accent จูว่าคนส่วนมากอะจะเลือกสำเนียง British, but I chose Indian accent.